ว้าว YouTube รับเราเป็น partner แล้ว สุดยอด มาทำช่องทีวีด้วยกันแล้วรับเงินจาก YouTube กันมาเลย ว้าว ดีใจมาก ๆ เลย YouTube รับผมเป็น partner แล้ว ต่อไปผมจะ up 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 YouTube ขึ้นตลอดเวลาเลย YouTube เขาจะเอาโฆษณามาแปะในรายการทีวีของผม ถ้าผู้ชมจากทั่วโลก คลิกเข้ามาดูโฆษณา 30 วิเท่านั้นแหละ ผมได้รับเงินจากคนทั่วโลกเลย ขอบคุณ YouTube YouTube สุดยอด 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 และถ้าคุณเข้ามาร่วมกับ Super Model Network YouTube TV แล้วก็มารับความรู้ในการสร้างช่องทีวี เพื่อให้ได้รายได้จาก YouTube จากเรา คุณจะได้รับทันที 10,000 บาท อย่าลืมมาทำช่อง YouTube ของคุณเองกับช่องของ Super Model Network แล้วมาทำเงินทั้งโลกกัน ลุยเลย